อ่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เราก็กลับมาเล่นกันต่อกับเกม Return to Castle Wolfenstein นะครับ เอาและโอ้โหดูเหมือนว่าสาวนาซีคนนี้ กำลังไล่คาถามหาหดอยู่นะ ไล่ปุ๊บหดปั๊บ แหม super soldier มันเริ่มมีอาการแล้ว โอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ยโอ้ย โอ้ย เราใส่ทูพีซด้วย <laughs> ลายคาถาอืม มันมันคงจะศักดิ์สิทธิ์อยู่หรอกนะ โอ้แย่แล้วมันปลุก <laughs> มันปลุกผีขึ้นมาแล้ว
What? I live again.
ปลุก ราชันปีศาจเลยนะเนี่ย
Yes, yes. Yes, it is true.
Who are you?
หลังจากถูกผนึกไปประมาณพันปีนะ
I serve you, my dark master.
ไอ้พวกทหารนาซีก็ปลุกเขาขึ้นมาได้สำเร็จนะเนี่ย เอ้าสาวนาซีก็กลายเป็นโอ้โหผีไปแล้ว
So much to attend to, but I sense the presence of another.
โอเคเรามาดูกันก่อนนะ <coughs> อันนี้ก็จะเป็น part ที่สามแล้วนะ part ที่สามแล้วนะที่ชื่อว่า Heinrich นะครับ เดี๋ยวภารกิจหลักของของเราก็คือให้เรากำจัดทำลาย Heinrich นะครับ Heinrich หนึ่งนะ หนึ่งมันคืออะไรไม่รู้นะ รุ่นราชการนะหรืออะไรหรือเปล่าไม่รู้นะ โอเค ไปเดี๋ยวเราไปกันนะ ตรงนี้ก็มีเซลล์พลังงานนะสำหรับเทสลานะครับแล้วก็มี มีระเบิดนะครับมี โอ้ อะตรงนี้ก็จะมีโอ้โห เก้าเก้ามมนะเก้ามิลลิเมตรนะ มีปืนเวนอมกันปืนปรสิต นะ โอเค เดี๋ยวเช็คของก่อน โอเคครบแล้ว ไปลงไปด้านล่างเลยนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นสถานที่ สำหรับปลุกผีนะเนี่ย เอ๊ะไปลุย เอาไปกำจัด ไปกำจัด มาเข้ามาแย่แล้วถล่ม เอ้ยอืม อืมนี่นะ เปลี่ยนครับ อ่ะ นี่แน่ นี่แน่จรวดไป เอ้ย มาปืนปรสิต นี่แน่โอ้โหโหโหโคตรอึดเลย อ่ะปืนปืนไปปืนไป เฮ้ยอืม เย้ยนี่แหละ โอ้ยร้อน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 เดี๋ยวปืนร้อนโอ้โหเว้ย อันนี้ก่อน เอ้ยโอ้ยมี พลังฟอสด้วย เดี๋ยวเราเป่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 านี่แน่ ฮ่าฮ่าไฟติดแล้วไฮลิช <laughs> ไอหนุ่มไฟแรงครับ เออไม่ไหวแล้ว ไส้แตก หิวซกเล็ก
This American, he has ruined everything.
ดูเหมือนว่าฮิมเลอร์นั้นก็
Herr Himmler,
สังเกตการอยู่
the plane is waiting to take you back to Berlin.
ไกลๆนะ ดูเหมือนเขารู้แล้วว่าคนอเมริกันนี่ทำลายแผนของฮิมเลอร์ได้สำเร็จ
Sir, the Fuhrer is expecting your arrival.
นะ
Yeah, yeah.
อ่าสุดท้ายแล้วเขาเขาก็ต้องกลับไปเบอร์ลินนะครับไปรายงานนะ
Come in.
You wanted to see me, sir?
I just uh, finished reading the last of the reports.
ดูเหมือนว่าตอนนี้ปฏิบัติการคืนชีพของฮิมเลอร์นั้นก็ได้พังทลายลงไปแล้วนะ
Still heart-rending.
ด้วยฝีมือของ
Well, I
ตัวเอกของเรานะ
suppose we can close the book on Operation Resurrection, wouldn't you agree?
ที่ ชื่อว่าบาสโควิกนะครับ
Yes, sir.
Jack, I think that Agent Blazkowicz deserves a medal for what he did, but
ตอนนี้ ทาง โอเอสเอเขาก็ปิด ปิดเรื่องราวนี้ได้สำเร็จแล้วนะ
seeing how this mission never officially existed.
I'm sure he understands, sir.
Well, I hope at least he's enjoying some well-deserved
ตอนนี้ ตัวเอกของเราก็ดูเหมือนว่ากำลังจะไปพักร้อนอยู่
Oh, yes.
นะ
He's off on a little R and R as we speak.
ไปพักผ่อนนะครับ
Ah, excellent.
เอาทองที่ขโมยมานี่ไป
Anything special?
ไปขายนะครับ โอ้โห ก็ลบอยู่ต่อนะ เอาละก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับเกม Return to Castle Wolfenstein นะครับ สุดท้ายแล้วนี่ตัวเอกก็ยังคง เอ่อ รบสู้ต่อไปเรื่อยๆนะ จนกว่าจะจบสงครามโลกครั้งที่สองนั่นเองนะ ส่วนเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมเก่าในสมัยปี สองพันสอง นะ ซึ่งถือว่าเล่นยากอยู่พอสมควรนะ แต่ก็ทดแทนด้วยการที่เราสามารถกดเซฟได้เรื่อยๆนั่นเองนะ แต่ยุคปัจจุบันนะ เกมสมัยนี้นะครับ ก็จะเป็นการ <coughs> ใช้วิธี checkpoint แทนนะ เล่นไปถึงจุดหนึ่งปุ๊บก็จะเซฟให้โดยอัตโนมัตินะ เอาแรกสำหรับ <coughs> เกมต่อเกมต่อไปนะ <coughs> โอ้ย <coughs> สำหรับ <coughs> โอ้ย สำหรับเกมต่อไปนี้ ผมก็ยังไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไรต่อนะ ไว้คิดอีกทีหนึ่งแล้วกัน <coughs> ก็พบกันใหม่คลิปหน้าเกมหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ